สวัสดีครับวันนี้มา โครงการบริจาคโลหิตนะครับสำนักงานอัยการสูงสุดของสมาคมวิทย์ ภริยาอัยการนะครับ พวกเรามา คนเยอะมากครับ แจกอาหารฟรี เนี่ยแจกฟรีนะครับเราจะมีรอคิวอยู่ มีเด็กๆนักศึกษามาเยอะเลย ในกลุ่มพวกเรา ก็จะมีการแจกอาหารฟรีนะครับ โอ้โหบ้านอีกแล้ว จะมีอาหารแจกฟรีนะครับ กินอะไรก็ได้ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวคิว